สตอม
ครับ
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้อีกเสมอ
เมดแม่งน่าจะกระโดดแล้วควงไม้ข้างบนมั้งนะ
จับไอ้คุกไอ้เหี้ยมาไหน
จับอีก คุกนี่หว่า
โอ้ย
โอ้โห
ยังไงวะ
เอ๊ะปล่อยมา
ถ้าโดนเนี่ยอื้อหือ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
หันหลัง
แสงแสง
มูนวอล์กเหรอลำไย
ถอยหลัง
จับจับ
จับจับจับ
เอ้ย
เฮ้ยโดน
มูนแคสว่ะ
คุณว่าไงครับ อุ้ยเลื่อนรถอะ
เอาคอมัน
คำมึง
อย่าทิ้งทวนอย่าทิ้งนานไปแล้ว
จับอีกแล้ว
เฮ้ยออกดิ
มืออยู่นี่มืออยู่นี่ไป shake hand หน่อย
น้ำ
shake hand
แจกแจก
ปล่อยของปล่อยของ
แจกแจกแจก แม่งฮิวไม่ได้ก็ยังจะแจกให้ฮิวไม่ได้อยู่งั้นน่ะแม่ง ไม่มีใครฮิวแล้วเนี่ยหนามอีกรอบ
อืมกูเจ็บ
ไอ้เหี้ย
เออ มันลุ้นด้วย
โฮโฮโฮขวา
อุ้ยนี่แหละ
แบ็คโฮขวา
อีกแล้วใหญ่
นี่แล้ว
เอา
บับเอลบับเอลแล้วเอลแล้วอี
เฮ้ยเอาเอา
เหี้ย
ต้องคลิกให้มันด้วย
ถ้าตายโกดังจริง
แล้วมันก็จะ ตัว
มาแบบรอบที่แล้วป่ะเนี่ย
ทำไมรู้ตัวก่อนสักทีเนี่ยแม่งเอ้ย
แล้วมึงลงมาอีหนู
มาแล้วมาแล้วกีแกนติกพร้อมไหม
มึงลงมา มึงลงมา
ปึ๊บ
มึงลงมา มึงลงมาสัตว์มึง
เฮ้ยยังไงทุก
เผลอๆได้นะเนี่ย
กี่นาทีเนี่ย
ได้มั้ง
เผลอๆได้ได้น่าจะได้
ได้เหรอ
อืม
ได้เหรอ
56น่าจะเกินมานาทีหนึ่งอ่ะพี่ว่า
ได้ไม่น่า
น่าจะถึงลองดูก่อนดิ
ถึงชั่วโมงนึงอ่ะ
ไม่รู้มันนับเวลาตอนไหนอะ
ประมาณ58อ่ะ
น่าจะเลย
เลยเลย เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ้ย 59
เอ๊ะ
ได้ว่ะ
54
ผ่านการเวลาครับ
อีก 6วิ
6 วินาที
ผ่านการเวลาครับ
ไอ้เหี้ยเอาเดินได้
จนได้อ่ะ
จนได้
เปิดอีกเปิดอีก
6 วินาที
ไอ้กูขอเปิดศาสตร์พวกมึงเงียบไป
ไปเลย
เนี่ยบอก
เลยพวก
เปิดเลยครับ
เปิดเนี่ย
ผีพวกผีเงียบไปพวกผีเงียบไป
อะไรบ้าง
อะไรอะ
สร้อย
เสื้อแว่นซองงูเฮ้ย
ลองดู
เฮ้ย มีโอ้ของดีซองนูด้วยเน็กเลดด้วย
ซอง
นี่คือรอบที่สองของเรานะครับรอบแรกคนเหลือเยอะนะครับรอบสอง
อาวุธมันทำกี่ชิ้นอะ แม่ง รอบแรกดีกว่าตลอดอะ
รอบสองนี่อะไร
อีเวนต์หรือเปล่า
ทีนี้ <laughs> ไม่มีอีเวนต์แล้ว อีเวนต์ใช้ไปแล้วไง
มันไม่มีอีเวนต์หรอก
มันไม่มีอีเวนต์ตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ไม่มีแล้วเหรอ
มันตกเท่ากันอะ
อันนี้ใครนะ
อ๋อ สเกลใครเอาอะ
อ๋อโอเค
ไหนๆก็โอเลี้ยนไป
ไม่มีใครก็โอเลี้ยงเลย
โอ้ ทำไมสร้อยมันขึ้นมาบู
เอ้ยใสอะใสใสใสเอาเปล่า
พิงชีฟอ่ะไม่ใช่แล้วเนี่ย
ขาดสองเกตอะ
นี่
ให้ใสไปให้ใสไปให้ใสไป
ก็เอาไปดิ
มีอะไรจะพูดใส่คลิปไหมครับแหม
อ๋อ
ไม่ได้
อดเก็บ
จบละ
ใสไปเก็บหมด
บัตรเขาคือจะเก็บบัตรแล้วจะหนีแล้วใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เน็กเลต
อะไรอะ
โอ้เฉยๆอันเนี้ย
เจียว กระเจียวอะไรเนี่ย
เฮ้ยชี้อย่างนี้เลยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เฉย
รู้เหมือนกัน ผ่านไป
นี่ไงเก็บได้แล้ว
อะไรอะซองนู
อ๋อ
สองหนู
ใส่ไปก็ไม่เห็นอยู่ดีอะ
เออเฮียซองหนูแม่ง เอาบังไออาพับอะอาชีพนี้แม่งไม่มีซอง
ขอเอามาก่อนแล้วกันไปบทอูมิเทอร์หน่อย ได้นะ
ยังจะไปอวดสาว
ยกความดีความชอบให้ลำไยกับวิดบึ้มครับ
พิงชีพอยู่นี่ทั้งคนเนี่ย
ไม่มีแล้วใช่ไหม
พิงชีฟนี่เป็น
เอาไปดีภู
พิงชีฟกิ๊กเบอร์หนึ่ง
โอเลี้ยงเอาไปเลย
เอาไปเลยพัวเอาไปเลย
เจฟ
นี้ผ่านให้พี่ต้น
เยสร้อย
ร้อย
ก่อนไปหมุนร้อย
ยอมเหอะ
ร้อยเอาไปเถอะ
ก่อน ไปกลับบ้านกลับเมืองไม่ลง
แม่งรอแร่รอแร่แล้วเกิน
ไม่มีลืมอะไรแล้วใช่ปะ
ไม่ลืมแล้วเอ้ยเปิดลืมเปิดกล่องแล้ว
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปดิ
เดี๋ยวปรับ
ถ่ายกันงี้เหรอ
ปรับ